สวัสดีค่ะ ช่องกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มารับชมรถกระบะสวยๆให้วันนี้กันด้วยกันนะคะทุกท่าน แอดมินก็รินรัวๆแล้วเนาะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ตื่นเต้นกับเทศกาลมากๆเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองนะคะ หรือท่านที่รับโบนัสกันมานะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือกำลังจะได้นะคะ ต้องการซื้อรถให้กับตัวเองนะคะวันนี้ค่ะ แอดมินมาแนะนำให้ชมนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจค่ะ IZUSU Dmax Hi-Lander รถยนต์ปี ศูนย์ห้า นะคะ รถกระบะมือสอง สภาพสวยใช้งานได้ดีค่ะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ สามพัน ซีซี นั่นเองค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะ คันนี้ราคาถูกด้วยนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน เครื่องดีขับทางไกลได้สบายใช้งานได้เลยนะคะ ห้องเครื่องสวยๆค่ะตามรูปนี้เลยนะคะ เพจอยู่ครบค่ะทุกท่านใช้งานได้เลย ภายในกว้างๆนั่งสบายค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แอร์เย็นภาษีพรบไม่ขาดเอกสารครบพร้อมโอน รถยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ท่านใดสนใจท่านสามารถติดต่อเจรจานัดหมายไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองได้นะคะ ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลค่ะทุกท่าน สวยพร้อมใช้ราคาถูกด้วยนะคะ สนใจไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจค่ะ ส่วนตัวแอดมินเองลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ